สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่3นะครับเดือนเมษาครับเข้าเมษานะครับ เดือนสงกรานต์นะฮะ หลายคนวันก่อนถามว่าสงกรานต์ไปไหนหรือเปล่านะฮะหลายคนก็กลับบ้านนะครับบางคนก็ทำงานนะฮะบางคนก็ไม่ไปไหนครับกะว่าสบายแล้วนะครับอยู่กรุงเทพนี่ชิลๆนะฮะบางทีเป็นตามแหล่งตามสถานที่ต่างๆเขามีจัดงานก็เตรียมเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับบอกเลยฮะปีนี้ครับสงกรานต์คงจะเที่ยวกันเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนอากาศร้อนนะครับร้อนจัดเลยนะฮะแล้วก็เจอแดดร้อนๆนะครับแล้วก็เจอเรื่องของความเย็นทันทีเนี่ยต้องระวังนะครับมันจะป่วยไม่สบายได้ <coughs> รวมถึงนะฮะทั้งตัวเราแล้วก็คนในใกล้ชิดนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงครับผมก็เตือนนิดนึงว่าใครที่มีสัตว์เลี้ยงหรือมีลูกมีเด็กนะครับระมัดระวังนะครับวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับผมทำเรื่องงามยามดีไว้นะฮะใครที่อยากทราบว่าเดือนเมษามีฤกษ์งามยามดีนะครับอะไรบ้างนะฮะก็เข้าไปดูใน playlist ได้ครับผมทำไว้3คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอพรนะฮะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ การ ทำสวยทำหล่อนะฮะหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องงานนะฮะหรือว่าทำอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองแล้วก็ความรักนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นะครับนี่คลิปนะฮะนี่คลิปนี้น่าสนใจ2ราศีเดือนเมษาครับระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายครับระวังโรคประจำตัวและอุบัติเหตุด้วยนะฮะ2ราศีครับลองเข้าไปดูครับเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นตรงกับราศีเราหรือว่า แฟนเรานะครับหรือว่าคนในครอบครัวเรานะครับคนที่เรารักนะครับเราก็จะได้รู้ว่าโอเคนะช่วงเดือนนี้นะต้องระวังมากๆระวังเป็นพิเศษครับแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายแบบรัดกุมรอบคอบที่สุดนะครับประมาณนี้นะฮะ บางทีมันอันตรายเหมือนกันนะฮะโรคภัยไข้เจ็บแบบปุบปับฉับพลันนะครับช่วงนี้จะเห็นข่าวเยอะนะครับอันตรายมากนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของเลขและสีมงคลนะครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ใช้ได้ดีครับคือเลข9นะครับเลขต่อมาครับที่ใช้ได้ดีครับคือเลข0นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข5นะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายนะครับคือเลข8นะครับส่วนเลขที่วันนี้เลี่ยงหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้ครับคือเลข2นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกครับคือสีดำนะฮะสีต่อมาครับที่ใช้ได้และใช้ดีคือสีแดงนะครับ สีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือสีม่วงนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือสีขาวนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆครับคือสีน้ำตาลนะครับสีเดียวนะฮะแล้วถ้าต้องเลือกซ้ายหรือขวานะครับให้เลือกขวานะฮะให้เลือกขวานะเพราะว่าบางคนเขาก็ใช้ในการเลือกทิศทางนะครับซ้ายหรือขวาดีนะฮะ จะนั่งรถทัวร์รถไฟนะฮะซ้ายหรือขวาดีก็เลือกไปนะครับเลือกขวาอะไรนะฮะแต่ปกตินะฮะเวลาผมนั่งรถทัวร์ผมจะดูฝั่งไหนแดดจะออกนะฮะก็จะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วเช้าแดดจะออกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งตะวันออกผมก็จะไม่นั่งตะวันออกก็จะไปนั่งฝั่งตะวันตกนี่คือกฎเกณฑ์การเลือกนะฮะ เราก็ไม่ค่อยชอบนั่งแถวล้อนะฮะเพราะว่า มันพอเท้าไปวางแล้วมันสั่นนะฮะเนี่ยคือหลักเกณฑ์ของผมในสมัยก่อนก็เลือกแบบนี้นะครับแต่ถ้ายุคปัจจุบันก็พอจะเลือกเลขได้แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ปลอดภัยได้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะครับจริงๆนะพูดถึงเมื่อสักครู่ครับเห็นข่าวนะครับเรื่องของก็เตือนเรื่องของภัยนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะฮะแล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับโรคประจำตัวนะครับถ้าใครที่จำได้ครับผมเคยทำคลิปนะครับมาเป็นเดือนๆแล้วนะฮะที่บอกว่าช่วงปีนี้ครับโรคภัยไข้เจ็บจำได้ไหมฮะที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดคือเรื่องของระบบเส้นเลือดครับเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองนะครับเส้นเลือด ตีบแตกตันนะฮะหรือว่าระบบของเส้นเลือดในร่างกายนะครับระบบเลือดต่างๆจะมีปัญหากันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเคยช่วงนี้ได้ข่าวนะครับหลายๆท่านนะครับ เมื่อวันก่อนก็มีด็อกเตอร์ท่านนะฮะที่เล่นฟุตบอลนะฮะแล้วก็ แบบน็อกลงไปเนาะเราก็ต้องมาปั๊มหัวใจครับกว่าจะขึ้นได้นะครับหลายรอบเลยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเรามีสุขภาพร่างกายนะฮะหัวใจเส้นไหนนะฮะหรือว่าเส้นหัวใจตำแหน่งไหนครับที่มันมีปัญหาอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบมาสแกนในทุกๆปีนะครับบางทีปีนี้ไม่เจอแต่ปีหน้าเจอก็มีนะครับจะมองว่าปีนี้เราตรวจแล้วไม่เจอนะฮะ ปีถัดไปเนี่ยเผลอๆมันมานะครับหลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็ได้นะครับมันเป็นได้หมดนะครับเพราะว่าเราเรื่องอาหารการกินเรื่องความเครียดเรื่องอะไรก็ตามครับมันก่อให้เกิด โรคพวกนี้แบบบุบปับฉับพลันได้ครับแล้วก็รอเหมือนกับระเบิดเวลานะฮะรอปั๊บเดียวนะครับไปเลยนะฮะเนี่ยก็อันตรายนะครับอันตรายมากในเรื่องเหล่านี้ครับแล้วปีนี้นะครับอันตรายมากครับเพราะว่า ดาวหลายดวงนะครับที่มันไปเน้นนะครับเรื่องของระบบผมก็ห่วงฮะหัวใจสมองครับ2ตำแหน่งเนี้ยน่ากลัวนะครับน่ากลัวมากเพราะว่าแต่บางคนบอกว่ามันก็ดีตรงที่มันหายไปเลยครับแต่ว่าบางทีถ้ามันไม่หายนะฮะคือไม่ไปเลยนะครับคือมันยังอยู่นะแต่เป็นผักนอนแบบแย่เลยเนี่ยมันก็ลำบากเนาะประมาณนี้ครับ โอเคเนาะบางทีก็ถ้าพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ห่วงนะครับเพราะว่าบางคนก็ มีห่วงแล้วก็คนบอกฉันตายไม่ได้ภารกิจเยอะนะฮะทั้ง หนี้สินนะทั้งครอบครัวนะฮะบางคนสัตว์เลี้ยงนะครับฉันไปอะไรไม่ได้เขาฉันห่วงสุนัขแมวที่บ้านหรืออะไรก็ตามพวกนี้ก็มีนะครับโอเคนะแล้วก็ครับในช่วงวันนี้ครับต้องบอกว่า ต้องระมัดระวังครับดาวพุธนะครับโคจรย้ายตั้งเมื่อวันที่30นะครับมีนาแล้วนะครับฉะนั้นระมัดระวังผมก็เตือนอีกข้อนะครับในช่วงนี้มี2ข้อนะฮะข้อแรกคือเรื่องของเอกสารสัญญานะครับใครที่ต้องทำเอกสารสัญญาในช่วงจากนี้ไป2เดือนคุณต้องละเอียดรอบคอบไปครับพุธเจอราหูเนี่ย ถูกหลอกถูกโกงก็มีมิจฉาชีพก็มาหลุดด้วยตัวเองนะครับเรื่องของเอกสารหลุดหลงลืมส่งยื่นเรื่องไปถูกตีกลับหรือว่ายื่นเรื่องไปแล้วก็ทำเอกสารหายนะฮะหรือวันนี้จะไปยื่นเอกสารลืมบางอย่างออกไปก็ต้องกลับไปทำแล้วก็ทำไม่ทันอะไรเนี่ยฮะหรือว่า ส่งงานทำงานแล้วบางอย่างลืมมันหลุดอะไรไปนะครับฉะนั้นช่วงนี้ที่ต้องเตือนนะฮะคือเรื่องของเอกสารการคุยสื่อสารสนทนานะฮะแล้วก็ <laughs> ในที่ทำงานนะใส่ร้ายใส่ความนะครับมันจะมีเหตุให้ถูกใส่ร้ายใส่ความกันบ่อยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับฉะนั้นใครที่มีศัตรูในที่ทำงานหรือใครที่มีอริในที่ทำงานครับช่วงนี้เขาจะทำงานเต็มที่นะฮะเขาจะแบบปั่นป่วนแล้วก็โอ้โหแบบวุ่นวายมากครับมันจะมีเหตุปัจจัยให้ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าเล่นงานเราได้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับโอเคนะ แต่เตือนนิดนึงครับผมในช่วงนี้ครับก็ต้องบอกก่อนไม่เตือนครับช่วงนี้บอกก่อนว่าเพราะอ่านในเมสเสจครับก็จะเรื่องของจะดูดวงกับผมนะผมก็บอกทุกวันครับว่าผมก็ไม่ได้ดูดวงครับในช่วงนี้ครับนะก็นั้นก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดูส่วนตัวแล้วนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะโอเคฮะเพราะว่าจะมีเขียนมาทุกวันนะครับก็ประมาณนี้นะ ผมถามอย่างนะครับ วันก่อนไปทานนะฮะทานผัดไทยนะครับ เลย ทานไปทานมาเอ๊ะ แล้วก็ทานผมทานก๋วยเตี๋ยวต่อนะฮะทาน2จานเลยเพราะว่าร้านนี้ ต้องลองนะฮะเขาเด่น2อย่างครับทั้งก๋วยเตี๋ยวนะฮะแต่ไม่เยอะแล้วครับเป็นถ้วยเล็กๆนะครับถ้วยจิ๋วๆนะฮะแล้วก็ผัดไทยครับกลายไปมาเอ๊ะรู้สึกได้ว่ามันเป็นเส้นเดียวกันเลยนะฮะเส้นเล็กเหมือนกันนะฮะผัดไทยมันก็เส้นเล็กถูกไหมฮะ เลยอยากทราบเพื่อนๆพอรู้ไหมว่าจริงๆแล้วผัดไทยเนี่ย มันเป็นเส้นเดียวกับเส้นเล็กของก๋วยเตี๋ยวไหมนะฮะอันนี้อยากทราบนะครับใครที่พอจะรู้เนาะอยากรู้ว่าเขียนมาคุยกันบอกนะครับไม่บอกผมหน่อยนะว่า เส้นของผัดไทยเนี่ย มันเวลาไปซื้อถ้าเราจะแบบทำก๋วยเตี๋ยวหรือทำผัดไทยเนี่ยเราจะไปบอกเขาว่า ซื้อเส้นเล็กใช่ไหมหรือว่าต้องเส้นผัดไทยนะครับมันแตกต่างกันหรือเปล่านะเนี่ยตัวเนี้ยก็ หาข้อมูลให้หน่อยนะครับโอเคนะ ก็อันนี้แหละหลักๆก็ประมาณนี้นะครับแต่ผมต้องบอกอย่างครับในช่วงนี้พบมีคนชอบถามว่า เวลาไปไหนทำอะไรก็ตามชีวิตเป็นติดขัดเคยไหมฮะ ไปไหนก็มีแต่เรื่องติดขัดไปไหนก็มี ไม่มีคนอำนวยความสะดวกนะครับหรือว่าไปไหนก็ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความยากลำบากในที่นั้นนะครับ ทำยังไงดีนะฮะก็มันก็มีข้อสังเกตข้อหนึ่งนะอันนี้เป็นข้อแนะนำนะฮะ ลองฝึกความเมตตานะครับยกตัวอย่างสมมติว่า ไปไหนเนาะ เดินทางไปไหนสักที่ไปเที่ยวครับเอาเจอ นะครับ เหมือนกับมีการทำบุญที่นั่นนะฮะคุณก็ทำซะหน่อยตามกำลังนะครับเจอสัตว์ที่นั่นนะครับเขาอดอยากมีขนมมีลูกชิ้นนะฮะหรือว่าอะไรก็ตามนะครับก็ให้สัตว์แถวนั้นครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวครับก็ให้ไปนะครับหรือไปไหนก็เจอใครมาบอกบุญนะฮะเล็กๆน้อยๆก็ทำก็คือคุณพยายามนะฮะไปที่ใดยังประโยชน์ให้ที่นั่นไปที่ใดสร้างกุศลในที่ที่คุณไปเสมอนะครับไปที่ใดเมตตาช่วยเหลือถ้าไม่มีตังค์นะครับจะเป็นแรงกายเป็นไอเดียในการช่วยเหลือหรือว่าเป็นความคิดอะไรก็ตามนะครับอะไรที่เราสามารถจะช่วยเหลือนะครับในทุกที่ที่เราอยู่ทุกที่ที่เราไปได้นะครับ แล้วอย่าไปมีศัตรูนะฮะ จะไปแบบทะเลาะกับใครไม่ชอบใครหมั่นไส้ใครไปปะทะกับใครปะทะคารมอะไรใครเลี่ยงนะฮะเราเลี่ยงไม่มีศัตรูนะครับทำแบบนี้บ่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆนะครับ แล้วไปไหนมาไหนคุณจะมีคนอำนวยความสะดวกไปไหนมาไหนนะครับเคยเห็นไหมฮะบางคนผมก็เป็นนะฮะ ไปไหนปุ๊บ ขับรถไปนะฮะโอ้โหที่นี่รถ เต็มไม่เคยว่างเลยครับมีแต่แบบขึ้นชื่อว่าตึกที่นี่ห้างที่นี่รถไม่เคยว่างเลยแต่เราไปทีไร มีรถกำลังออกพอดีแล้วเราเสียบไปได้ทุกทีนี่ครับมันเป็นบุญกุศลหรือส่วนหนึ่งเป็นบารมีนะฮะในเรื่องที่เราสะสมในการสร้าง ยังประโยชน์ทุกที่ที่เราไปมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ทำงานเขามีบุญก็ทำเขามีให้ช่วยเหลือแล้วก็ช่วยใครมาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือทางใดทางหนึ่งโอเคทำได้ตามกำลังก็ช่วยเราไปเที่ยวนะฮะแต่ละที่ที่นั่นเขามีสิ่งใดที่เป็นกุศลบ้างหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นการสร้างบุญก็ทำที่นั่นนะฮะเจอสัตว์เจออะไรพวกตามก็โอเคให้อาหารตามกำลังของเรานะฮะนี่คือความเมตตานะครับแผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำโดยความชินโดยนิสัยนะฮะแล้วจากนี้ต่อไปนะครับคุณจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆจนเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่กลายเป็นถาวรแล้วไปที่ไหนมีคนอำนวยความสะดวกแล้วก็ราบรื่นมีคนช่วยเหลือพอขาดตกบกพร่องเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตอนาคตทุกๆเรื่องเงินงานความรักสุขภาพมีคนช่วยทันเวลาทุกทีนะครับป่วยไข้ไม่สบายโอ้ไม่มีใครเลยนะวันนั้นอยู่ๆก็มีคนเข้ามาอยู่ๆก็มีเหตุให้ช่วยเหลือหรือไม่มีเครื่องมือในการช่วยเหลือดูแลเอาอยู่ๆก็มีเหตุปัจจัยให้มีคนนะฮะที่เขาสามารถช่วยเหลือในสถานที่นั้นได้มาปั๊มหัวใจเราคือมันเป็นในทุกอย่างนะครับเนี่ยลองนำไปใช้ดูนะ เมตตาทุกที่ที่ไปและไม่สร้างศัตรูทุกที่นะครับหรือว่าถอนการเป็นศัตรูของใครนะครับจากนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะฮะ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับท่านที่ทั้งคอมเมนต์และไม่คอมเมนต์นะครับหรือว่าจะกดไลค์ไม่กดไลค์มาครับตามสะดวกครับขอบคุณที่ได้พบเจอกันทุกวันนะครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีฮะเริ่มที่ราศีมังกรนะครับวันนี้กิจกรรมภารกิจครับของราศีมังกรการงานนะฮะคือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยยังโคจรเรือนภพพันธุครับอยู่คู่กับดาวพุธและก็ดาวราหูดาวพุธเนี่ยมันทำให้งานตรงนี้วุ่นวายนะครับมีอะไรกันรู้เต็มไปหมดนะครับมันมีข่าวสารด้วยภารกิจปัญหาแล้วก็ตัวหน้าที่นะครับเข้ามาเต็มไปหมดนะครับ ช่วงนี้จะยุ่งหนัก จะบอกว่า มากกว่าเดิมไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันยังยุ่งไม่หายนะครับหรือวุ่นๆไม่หายนะครับ ฉะนั้นคนราศีมังกรก็เตรียมความพร้อมนิดนึงเนาะว่างานนะครับอะไรควรทำก่อนหลังนะครับแล้วก็ระวังอย่างนึงคือใจนะครับช่วงนี้เหมือนกับว่า เหนื่อยจนแบบท้อล้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เหนื่อยแบบบางทีอาจจะเครียดๆนะครับฉะนั้นมันก็เลยเกิดความเครียดแฝงนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังของคนราศีมังกรคือความเครียดแฝงนั่นเองนะครับข้อต่อมาครับช่วงนี้นะครับ มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองหรือว่าจะทำอะไรเป็นพิเศษครับสำเร็จนะครับช่วงนั้นดวงเด่นผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะและผู้ใหญ่เมตตานะครับเดี๋ยวพอเข้าหลัง วันที่19 เมษายนดาวพฤหัสย้ายบวกไป1ปี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเมตตาหัวหน้าหรือผู้บัญชาเอ็นดูนะครับดีมากเลยนะฉะนั้นช่วงนี้คนราศีมังกรอดทนหน่อยนะครับมันเห็นผลนะครับไม่ไกลนะฮะไม่นานช่วงนี้ขยันเต็มที่หน้าที่ความรับผิดชอบดีๆทำให้เต็มที่วินัยของการทำงานเอาให้เต็มที่นะครับในเวลาของเวลางานเนาะแล้วก็อย่าสร้างปัญหาอะไรที่มันจะเป็นปัญหาเราช่วยลดปัญหาได้ก็ยิ่งดีนะครับเนี่ยมันจะเริ่มส่งผลดีๆในไม่ช้านี้นะฮะแล้วก็วันนี้เรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายคือของเรื่องของครอบครัวนะฮะเยอะหน่อย ค่าใช้จ่ายแค่ห้องกับบ้านและครอบครัวไม่พอนะค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับก็มาด้วยนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าเจอของถูกใจหรือจะไม่ต้องซื้อนะฮะจริงๆคนราศีมังกรไม่ใช่เป็นคนที่ฟุ่มเฟือยนะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมัธยัสถ์ด้วยแล้วก็ใช้เงินเป็นนะครับเพียงแต่ว่า บางทีเจอของถูกใจ ก็เท่าไหร่เท่ากันเหมือนกันนะฮะประมาณนะไม่เป็นไรอย่างน้อยให้รู้โอเควันนี้การแก้ปัญหาต่างๆนานาแก้ได้การจัดการเรื่องสำคัญจัดการได้นะเรื่องของเงินทองนะครับค้าขายวันนี้จะฝืนๆนิดนึงนะครับอาจจะไม่ค่อยได้อย่างใจไม่เป็นไรครับมันก็เป็นแค่วันเดียวคุณอาจจะพยายามหาวิธีกระตุ้นยอดขายก็ได้นะมันอาจจะช่วยได้สักระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของ ความรักนะครับ คนโสดช่วงนี้ดวงเด่นนะครับการพูดคุยใกล้ชิดกับใครช่วงนี้ดวงดีนะคุยกับเขาแล้วเขาจะรู้สึกดีกับเรานะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในวันนี้ดวงเรียกว่าฝืดๆนิดนึงนะครับระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าช่วงนี้แฟนมีความตึงเครียดนะครับบางอย่างช่วงนี้วุ่นๆทั้งคู่เลยก็กลายเป็นว่าระวังอารมณ์คารมนะครับในการที่คุยแล้วก็เจอกันด้วยนะฮะการต่อมาครับเรื่องของ ท่านที่ตั้งใจนะครับวันนี้ จะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ จะบอกว่ามันจะมีอุปสรรคก่อนเสมอนะมันไม่ง่ายนะครับฉะนั้นถ้าคุณวันนี้เน้นเรื่องอะไรบางทีจะต้องไปยื่นเรื่องยื่นเอกสารนะทำวีซ่ายกตัวอย่างนะฮะหรือทำอะไรที่เป็นพิเศษของเรานะครับคุณเตรียมให้พร้อมล่วงหน้านะครับอย่าประมาทนะฮะมันจะมีดวง ไม่ราบรื่นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่สำเร็จนะฮะมันแค่สะดุดเล็กน้อยนะครับต่อมาสุขภาพร่างกายครับปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็ท้องผูกท้องเสียท่านอยู่ในวัยสวครับวันนี้เวียนหัวระวังความดันแล้วก็หัวเข่ามีปัญหานะครับโอเคต่อมา กุมนะฮะ คนราศีกุมครับกิจกรรมภารกิจครับวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับในเรื่องของการทำงานการเลือก ซื้อหรือว่าจะใช้คนทำอะไรก็ตามครับ วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับมันจะมีความลับส่วนตัวบางอย่างของเราบางทีจะหลุดเปิดเผยไปได้หรือว่า เราคุยกับใครนะครับในช่วงนี้ก็จะมีคน แบบหลุดนะฮะหรือว่าเล่าระบายเรื่องต่างๆเรื่องส่วนตัวให้เราฟังอยู่เสมอนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เป็น วันที่ค่อนข้างจะดู เรียกว่ายุ่งๆหน่อยนะครับในเรื่องของการงานด้วยแล้วก็มีใครมาระบายเล่าเรื่องต่างๆนะให้เราฟังนะครับโอเคนะไม่มีปัญหาเลยครับแต่ว่า ถ้าอยู่ในเวลางานก็ดูนิดนึงแล้วกันนะฮะโอเคครับมาดูแต่ข้อดีคือเจรจาต่อรองสำเร็จนะฮะใครที่เน้นเรื่องของเงินทองสำเร็จนะครับค้าขายเด่นนะครับส่วนท่านที่เรื่องความการเงินไม่ได้ก่อนครับช่วงนี้ใครที่มีหนี้สินนะฮะข่าวดีนะฮะ มีตัวช่วยหรือมีทางแก้ทางออกนะครับ ใครที่มีเรียกว่าติดขัดเรื่องเงินทองนะครับยังพอจะหมุนเงินได้หรือมีทางแก้ทางออกเหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าอยากซื้อของอะไรก็ตามวันนี้ซื้อได้นะครับโอเคเลยแหละนะคนราศีกุมครับช่วงนี้ดาวความรักนะครับ ก็ต้องเตือนนิดนึง คนที่โสดนะครับมันจะมักจะมีนะฮะมีแรงดึงดูดคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับก็เลยช่วงนี้ระวังนิดนึงนะบางทีแบบ น่าเบื่อนะครับอยู่ๆก็มีใครเข้ามาแล้วก็คุยดีๆคุยไปคุยมามีคู่อีกแล้วนะครับมันจะมีความเรียกเสียความรู้สึกนะครับฉะนั้นคุณสแกนดีๆนะฮะคุยกับใครในช่วงนี้ โอเคต่อมานะครับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดวงก็ยังเด่นนะครับมันก็ยังมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใกล้ชิดนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะใครที่เข้ามาในช่วงนี้ยังไม่ค่อยชอบมาพากลสักเท่าไหร่นะครับดูแลนิดนึงเนาะทีนี้ครับมันมีดวงนะฮะเกี่ยวพันกับเรื่องของ ความรักนิดนึงนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามลองคุยนะครับกับแฟนเราหรือว่าปรึกษาหรือกับแฟนเรานะครับ แต่ก็มีข้อหนึ่งนะครับในช่วงนี้มันมีดวงมีเสน่ห์นะครับนี่ก็อาจจะมีคนมาชอบนะครับหรือว่าเราอาจจะรู้สึก ประทับใจใครนะครับบางคนในช่วงนี้นะครับก็โอเคอารมณ์ประมาณนี้คุณก็จัดสรรความถูกต้องเอาแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้คือปวดหัวความดันนะครับแล้วก็ร้อนในครับท่านที่ในวัยสวนะครับ ช่วงนี้มีอาการจุกเสียดแน่นท้องท้องผูกท้องเสีย วันนี้ทานอะไรมาระมัดระวังดีๆฮะเพราะว่าจะป่วยเนื่องจากอาหารด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักถ้าเพิ่มขึ้นมาต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บตามมาด้วยนะครับแต่ผมดูว่าช่วงนี้ เรียกว่า3วันดี4วันไข้ครับร่างกายไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับโอเคเนาะ นิดนึงนะฮะคนราศีกุมนะครับช่วงนี้ ดวงคำพูดวาจานะครับเขาเรียกว่าปากเป็นเอก ฉะนั้นถ้าคุณจะขอให้ใครช่วย ขอให้แฟนซื้อของอะไรให้ หรือขออะไรสักอย่างนะครับช่วงนี้ดวงคำพูดวาจาจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาแล้วก็สำเร็จนะครับโอเคต่อมาครับ ชาวราศีมีนนะฮะวันนี้ครับดวงโดดเด่นนะครับการแก้ปัญหาการเจรจาครับจะสำเร็จนะฮะแต่ว่าวันนี้ใครที่มีจ็อบพิเศษหรือว่ามีงานสำรองครับงานนั่นแหละนะครับมีปัญหานะฮะแล้วก็ใช้ไว้วานใครไม่ค่อยได้เรื่องนะครับดาวพระจันทร์เจ้าเรือนภพปุตตะนะครับคือลูกน้องบริวารนะครับช่วงนี้โคจรเป็นอรินะครับแปลว่าอุปสรรคติดขัดมีปัญหาจุกจิกกวนใจไม่ค่อยสบายกายใจนะครับทีนี้ครับมันมีดวงอย่างครับในช่วงนี้คือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพฤหัสที่โคจรทับเนี่ย มันมีไอเดียใหม่ๆนะครับถ้าคุณมีไอเดียมีความคิดอยากทำอะไรก็ตามนะครับรีบทำนะฮะจังหวะชีวิตเริ่มฟื้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ระยะเนี้ยมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ไอเดียต่างๆมันค่อยๆเริ่มทำได้สำเร็จแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยถ้าคุณมี อะไรที่อยากทำมีไอเดียมีความคิดอะไรก็ตามค่อยๆขยับนะฮะแต่ถ้าใครที่บอกโอ้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็เรียกว่ารีบ speed ผลงานได้ครับทำยังไงก็ตามให้มันมีผลงานที่มากกว่าปกตินะครับประมาณนี้นะข้อดีอย่างครับในช่วงนี้ครับถ้าเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือแล้วก็มีข่าวดีเรื่องของเงินทองนะครับมุมดาวการเงินเด่น ค้าขายดีนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะค้าขายได้แต่ที่เตือนแล้วก็ระวังคือถ้าใครที่มีลูกน้องเนาะ ถ้าแบบลูกน้องสั่งของซื้อของส่งของอะไรให้คุณต้องเช็คดีๆนะฮะบางทีก็ส่งผิดๆถูกๆนะฮะทำให้สูญเสียกำไรนะครับไปได้นะครับแล้วก็มันมีโอกาสนะครับในช่วงนี้ถ้าใครที่ เรียกว่ามีไอเดียใหม่ๆนะครับพยายามขยับขยายแล้วก็ถ้าจะคุยเจรจาติดต่อต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับโอเคเลยผมว่าวันนี้ทำงานเชิงรุกได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องเงินทองนิดนึงนะฮะใครที่มีหนี้สินนะฮะเดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็หมุนเงินได้ทันนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมากมันกลายเป็นเก็บเงินไม่อยู่เนาะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นพยายามจะเก็บนะครับแต่ว่าเก็บไม่อยู่นะฮะมีเหตุเก็บนิดนึงก็ต้องซื้อเก็บมาได้เยอะหน่อยโอเคต้องไปผ่อนหรือว่าต้องใช้จ่าย โอ้โหสารพัดสารเพนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับฉะนั้นก็เตือนนิดหนึ่งว่าช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายจะหมุนเงินเยอะ แล้วมันจะแปลงเป็นสินทรัพย์นะครับบางทีก็อาจจะเอ๊ะทำไมเงินไม่เห็นตัวเงินนะครับมันแปลงเป็นสินทรัพย์นะครับต้องซื้อต้องใช้ต้องผ่อนอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นมันก็อาจจะตึงๆหน่อยนะครับแต่ข้อดีคือมันก็จะค่อยๆหมุนแล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับ ความรัก ใครที่โสดนะครับช่วงนี้ดวงเด่นนะครับการพูดคุยใกล้ชิดกับใครจะเรียกว่ามีความสุขดีเป็นพิเศษมีโอกาสที่จะแก้ปัญหาต่างๆนานาได้มีโอกาสที่จะจัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ใครที่แบบโสดเนาะบางทีคุยกับใครนะครับมันจะเคลียร์ชัดเจนหรือถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาหาเราเราจะแก้ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้ได้นะครับหรือเราจะสแกนก็ออกนะก็จะเห็นทุกอย่างนะครับกลายเป็นว่าหลอกเรายากนะครับจริงๆราศีมีนเนี่ยใครหลอกยากนะ แต่มักจะรู้เขาหลอกแต่ เต็มใจให้หลอกนะฮะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ให้รู้ว่าเป็นคนที่อ่านคนเก่งแล้วก็สแกนคนแม่นยำและเซนส์แรงนะครับโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาครับราศีมีนเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้เอาจะเตือนนิดนึงคนที่มีคู่มีแฟนนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเยอะระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะแก้ปัญหาได้ครับโอเคเนาะต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้อาการปวดหัวจุกเสียดแน่นท้อง ระวังท้องผูกท้องเสียครับอาหารเป็นพิษนะฮะส่วนท่านนี้ในวัยสวครับช่วงนี้อาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ ก็เรียกว่าอาหารเป็นพิษเหมือนกันนะครับอาหารเนี่ยจะทำให้ป่วยนะครับวันนี้นะคนราศี มีนนะครับระมัดระวังมากๆนะครับโอเคนะต่อมาครับมาดูบทสรุปครับ เริ่มที่คนราศี มังกรนะฮะ เสน่ห์ราศีมังกรเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะฮะกิจกรรมภารกิจที่ทำครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ต้องห่วงคือแฟนนะครับใครที่มีแฟน แฟนจะป่วยไข้ไม่สบายได้แล้วก็ช่วงนี้มีปัญหาคนอาจจะไม่อำนวยความสะดวกให้เราครับฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรให้ทำด้วยตัวเองนะครับเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถครับทำอะไรด้วยตัวเองดีที่สุดนะฮะแต่ข้อดีคือไอเดียปัญญาแก้ปัญหาแล้วก็ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ งานภารกิจเพียบแต่จะแก้ปัญหาได้นะครับนี่คือข้อดีคือ ปัญหาก็มาเถอะเดี๋ยวจัดการเองนะครับ และสุดท้ายก็มีตัวช่วยด้วยนะครับสุดท้ายเจอเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาต่อรองได้ข่าวดีๆด้วยนะครับหรือว่าพอจะพึ่งพาอาศัยใครได้นะครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของคนราศีกุมนะฮะ เสน่ห์ราศีกุมเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีแบบ สบายๆนะครับโล่งๆโปร่งๆสบายๆครับหรือว่าแต่งแบบดูรีแลกซ์สบายๆนะครับแต่ต้องดูบอกว่าให้มันเข้ากับ สถานการณ์แล้วก็สถานที่นะฮะแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับปากแล้วก็กลิ่นกายหอมครับกิจกรรมภารกิจครับที่ทำ วันนี้เป็นวันที่ดีครับแก้ปัญหาได้เจรจาสำเร็จแล้วก็จะได้ล่วงรู้ความลับหรือว่าช่วงนี้ถ้าตามเรื่องตามราวตามงานสำเร็จนะครับ ช่วงนี้แฟนนะครับช่วยเหลือในบางเรื่องกับเราได้แต่ว่าเขาอาจจะหงุดหงิดอารมณ์นิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีเรียกว่าปัญหาส่วนตัวเขานะครับเขาอาจจะ อาการออกนะครับ ออกมาเป็นอารมณ์เครียดบ้างหรือว่ากังวลอะไรบ้างฉะนั้นช่วงนี้พยายาม ดูแลใกล้ชิดเขานิดนึงนะครับแล้วก็ใครที่ห่วงเรื่องงานนะครับช่วงนี้จะมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีการเดินทางระยะสั้นๆข้อหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ คนเลื่อนนัดผิดนัดนะครับดาวพุธเจอราหู คนเลื่อนนัดผิดนัดนะครับระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะโอเคเนาะต่อมาครับสุดท้าย ราศี ปลานะฮะ คุยกับราศีมีนครับเสน่ห์ราศีมีนเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆสักวันนะฮะ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากครับแล้วก็กลิ่นกายหอมครับกิจกรรมภารกิจครับที่ทำวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการเจรจาต่อรองพูดคุยนะฮะแต่ว่าใช้วานใครไม่ค่อยได้นะครับดาวพระจันทร์เรียกว่าเจ้าเรือนผู้ปุตตะคือลูกน้องบริวารช่วงนี้โคจรเป็นอรินะครับ ใช้วานไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเองดีที่สุดนะฮะกิจกรรมอีกอย่างครับในช่วงนี้คนราศีมีนคือถ้าใครที่คาดหวังเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองจะสำเร็จถ้าใครที่กำลังเคลียร์ปัญหา เรื่องสำคัญสำคัญนะครับจะสำเร็จถ้าใครที่จะเจรจานะครับเรื่องสำคัญสำคัญจะมีปัญหาก่อนแต่ว่าคุยไปคุยมาแก้ปัญหาได้จะสำเร็จนะครับฉะนั้นหลักๆแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคนราศีมีนเป็นพิเศษนะครับที่หนึ่งที่ต้องระมัดระวังครับช่วงนี้คือผู้ใหญ่หัวหน้าครับช่วงนี้จะมีใครบางคนที่ ใช้ไว้วันเราเยอะ ใช้นู่นใช้นี่นะครับหรือให้ทำอะไรที่เราลำบากใจครับแต่ผมก็ยังอยากให้คุณทำไปนะฮะเพราะว่าบางที มันเป็น connection นะครับระยะยาวเนาะสร้างความประทับใจในเรื่องยากๆดีเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ฟังคลิปช่วงกลางคืน ขอให้หลับสบายหลับฝันดีครับท่านที่ฟังคลิปวันรุ่งขึ้น ขอให้เดินทางปลอดภัยแข็งแรงแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับมีเงินทองไหลมาเทมาครับแล้วก็คาดหวังนะครับเรื่องอะไรก็ตามวันนี้หรือภารกิจสำคัญในวันนี้ ขอให้สำเร็จนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันครับผมรอที่เดิมฮะตลอดเวลาและดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับสวัสดีครับ